ครับจากงานวิจัยการพัฒนาทำอุปกรณ์ อัดแผ่นอาหารปลาแบบกลมนี่นะครับซึ่ง เป็นการคิด และก็พัฒนาวิธีการทำอาหารปลาอย่างง่ายๆซึ่งเกษตรกรนะครับ ที่เลี้ยงปลาสามารถนำไปใช้ได้ นะครับก็ส่วนประกอบนะครับก็มี วัสดุที่เราหาได้ตามท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นหอยเชอรี่ ของเหลือจากตลาด กากมะพร้าวใบกระถิน รำนะครับแล้วก็มันสำปะหลังต้มบดนะครับเราก็มาผสมกันแล้วเราก็มาอัด นะครับซึ่ง อาหารปลาแบบนี้นะครับมันจะสามารถลอยน้ำได้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับเป็นเวลาเพียงพอที่จะทำให้ปลาเนี่ยมีเวลานะครับในการกินอาหารปลาจนหมดนะครับ ผมจะลองสาธิตนะครับให้อาหารปลาให้ดูนะครับ ปลาที่ สามารถกินอาหารปลาแบบแผ่นที่เราทำเองนี่นะครับ เราเน้น นะครับพวกอย่างเช่นปลา นิล ปลาหมอปลาตะเพียนนะครับปลาดุกปลาช่อนนะครับ สามารถให้อาหารปลาพวกนี้ได้ ซึ่งเกษตรกรเนี่ยครับสามารถที่จะเอาไปทำเองนะครับ โดย สามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะครับจะสังเกตว่าปลาจะมาโฉบกินนะครับ ซึ่งอาหารปลาก็จะ แบบแผ่นเนี่ยมันก็จะสามารถลอยน้ำได้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับไม่เกินนี้อาหารปลาก็จะถูก กินจนหมดนะครับ สำหรับส่วนประกอบของอาหารปลานะครับส่วนแรกเลยก็เราจะใช้มันสำปะหลังหัวสดนะครับ แล้วก็เอามาสับ เป็นแว่นนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็ไปบด นะครับให้ละเอียดแล้วก็จะมี กากถั่วเหลือง รำ นะครับ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้า ให้วิตามินนะครับแล้วก็มีใบกระถิน แล้วก็ผักบุ้งนะครับแล้วก็มีโปรตีนนะครับสำคัญที่ก็จากหอยเชอรี่ส่วนแคลเซียมนั้นเราก็จะใช้ เปลือกหอยเชอรี่บดนะครับละเอียดอุปกรณ์เราก็มีเครื่องมือง่ายๆนะครับก็จะมี สำหรับมีโถปั่นแล้วก็มีตัวบดละเอียดอันนี้โถปั่นละเอียดนี้เราใช้สำหรับบดเปลือกหอยเชอรี่นะครับก็มีครกเอาไว้ตำหอยเชอรี่ แล้วก็จะมี กากน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมี EM น้ำมันพืช นะครับ เป็นส่วนประกอบ เดี๋ยวเราจะสาธิตนะครับวิธีการทำ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็หั่นมันสำปะหลังให้เป็นชิ้นเป็นแว่นเป็นแว่นก่อน นะครับ จากนั้นเราก็เอามันสำปะหลังไปต้มให้สุก นะครับประมาณ30นาทีในน้ำเดือดนะครับเพื่อทำลายกรดไฮโดรไซยานิกซึ่งมันจะเป็นพิษต่อปลานะครับเมื่อเราต้มแล้วเนี่ยมันสำปะหลังก็จะ มีคาร์โบไฮเดรตที่เป็นแป้งซึ่งสามารถจะย่อยได้ง่ายนะครับปลาก็สามารถดูดซึมคาร์โบไฮเดรตจากแป้งของมันสำปะหลังไปใช้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เรา ต้มมันสุกแล้วนะครับเราก็เอามันต้มสุก มาบดด้วยโถบดไฟฟ้าอเนกประสงค์ แล้วก็ใส่ หอยเนื้อหอยเชอรี่ ใส่กล้วยนะครับแล้วก็มีใบกระถินแล้วก็ผักบุ้งซึ่ง ของพวกนี้ยังไม่ได้บดละเอียดแล้วก็บดละเอียดให้พร้อมกันพร้อมกับมันสำปะหลังไปเลยนะครับ ในสูตรอาหารปลานะครับเราจะใช้แคลเซียมจาก เปลือกหอยเชอรี่ซึ่งหอยเชอรี่มีมากในนาข้าวของเกษตรกร เราก็ไปเก็บหอยเชอรี่ที่เป็นศัตรูข้าวเนี่ยเอามาทำเป็นอาหารปลาได้ โดยเอาเนื้อมาแทนโปรตีนปลาป่นนะครับแล้วก็ใช้ เปลือกหอยเชอรี่แทนแคลเซียมนะครับก็ใส่ในครกเราก็ตำก่อน ตำพอ หยาบๆนะครับ เพื่อที่ต่อไปเราตำเสร็จแล้วเราก็จะไปใช้เครื่องบด ละเอียด อเนกประสงค์ในการ บดละเอียดแทนคล้ายๆกับบดข้าวคั่วครับ ให้มันเป็นผง เราก็เอาเปลือกหอยเชอรี่ที่เราตำเสร็จแล้วนะครับ เอามาบดนะครับด้วย เครื่องบดละเอียดอเนกประสงค์ที่ใช้ปั่นพริกกับข้าวคั่วนะครับ เอามาบดให้แหลก เพื่อที่ เราจะได้แคลเซียมนะครับแล้วปลาก็จะได้ดูดแคลเซียมจาก เปลือกหอยเชอรี่ไปใช้ในการสร้างกระดูกแล้วก็เกล็ดได้ นะครับแล้วก็บด ทำง่ายๆนะครับอาหารปลาสูตรนี้ ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในครัวเรือนคล้ายๆกับทำอาหารให้คนกินนะครับ มันก็เปลือกหอยเชอรี่ก็จะถูกปั่น จนแหลกละเอียดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะผสมอาหารปลานะครับอย่างง่ายๆโดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มี นะครับอันแรกคือใส่รำละเอียดก่อนนะครับ ครับตามด้วยกากมะพร้าวบด กากมะพร้าวแห้งนี่ก็เอาจากตลาดนะครับ แล้วก็กากถั่วเหลือง ใส่เลยครับ แล้วก็เปลือกหอยเชอรี่ที่เราบดเมื่อตะกี้นี่ครับ นะครับแล้วก็คลุกให้เข้ากันก่อน ครับเข้ากันเสร็จปุ๊บเราก็เอา มันสำปะหลังที่เราบด เมื่อกี้นะครับอยู่ในโถนะครับมันสำปะหลังที่บดในโถ มีมันบดมีเนื้อหอยเชอรี่ แล้วก็มีใบกระถินแล้วก็ผักบุ้งนะครับแล้วก็มีกล้วยให้วิตามินนะครับช่วย เติมสารอาหารให้ครบเทเลยครับ ครับอาหารปลาที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเข้า อุปกรณ์อัดแผ่นอาหารปลาให้มันเป็นแผ่นนะครับเพื่อที่เราจะได้นำไปเลี้ยงปลาต่อไป ครับสำหรับงานวิจัยทำ อาหารปลาแบบแผ่นนี้นะครับก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอย่างง่ายๆนะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์นะครับที่ใช้สำหรับทำอาหาร แผ่นนะครับซึ่งมีความโตของรูประมาณ60มิลลิเมตรนะครับจำนวนก็ประมาณ12แผ่นนะครับ ตัวนี้เราจะใช้พลาสติกนะครับก็คือเอาเขียงพลาสติกเนี่ยนะครับมาเจาะรูแล้วก็ใช้ เลื่อยนะครับเลื่อยฉลุให้เป็นรูวงกลมนะครับ ความหนาของอาหารปลาเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก10 มิลลิเมตรนะครับซึ่งจะทำให้มันลอยน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยก็คือตัวนี้ครับ ไม้กลิ้งนะครับซึ่งจะใช้ในการกลิ้งแล้วก็รีดนะครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับก็คือ เราก็ผสมอาหารปลานะครับ ในส่วนผสมที่ เราเตรียมไว้นะครับ ครับเราก็มาปั้นอาหารปลาให้เป็นก้อนนะครับ ลักษณะกลมๆ เพื่อจะเอาไปเข้า ตรงพิมพ์นะครับที่เป็น แม่พิมพ์วงกลม เพื่อจะได้สะดวกในการรีดให้เป็นแผ่นนะครับ อาหารปลาให้เป็นก้อนกลมๆก่อนที่เราจะเอาไปใส่แม่พิมพ์เพื่อทำการรีด เป็นแผ่นนะครับ คลึงให้กลมให้แน่น นิดนึง ครับเราก็ใช้ไม้นะครับมาคลึง รีดให้มันเป็นแผ่น ลงในแม่พิมพ์นะครับแล้วก็คลึงกดรีดลง จัดนิดนึงครับ ลงเป็นแผ่น นะครับให้มันเข้าพอดีกับแม่พิมพ์แล้วก็รีดคลึงให้มันแน่น ครับเมื่อรีดเป็นแผ่นเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาถอดแม่พิมพ์ออกนะครับมันก็จะได้เป็น แผ่นอาหารปลากดนิดนึงลงไปนะครับเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับ ปึ๊บปึ๊บอาหารปลาก็จะได้เป็นแผ่น สวยงามนะครับเราก็เอาไปตากแดดนะครับเนี่ย ตากแดดสัก3แดดนะครับเมื่อตากแดดเสร็จปุ๊บมันก็จะแห้ง ก็จะสามารถลอยน้ำได้นะครับ เพราะมันมีส่วนผสมของกากมะพร้าวอยู่ด้วยมันจึงลอยน้ำได้ เห็นไหมครับง่ายไหมครับวิธีการ ครับเมื่อเกษตรกรผลิตอาหารปลาเสร็จแล้วนะครับ หากเป็นช่วงหน้าฝนจะไม่มีที่ตาก บนลานปูนหรือบนพื้นดินนะครับเนื่องจากว่าฝนตกจะมีความชื้นสูงเราก็จะ เปลี่ยนที่ตากใหม่มาตากบนชั้นนะครับเพื่อเป็นการผึ่งลมสัก4วันนะครับป้องกันเชื้อรา การผึ่งลม4วันเนี่ยบนชั้นตากเนี่ยก็สามารถที่ช่วยอาหารปลานั้นแห้งได้นะครับ